สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ะป๋านะครับและอยู่กับผมเพื่อนซีตัวแสบนะครับแน่นอนครับว่าช่องป๊ะป๋านี่คือช่องแคสเกมนะครับซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกสุดในชีวิตเลยนะครับที่ผมจะมาทำการแคสเกมนะครับซึ่งผมก็มานั่งลองคิดดูนะครับว่าผมจะแคสเกมอะไรดีนะครับผมก็ได้ลองถามเพื่อนๆไปนิดหน่อยแล้วนะครับเพื่อนๆหลายคนครับบอกมาให้ผมแคสเกม GTA Minecraft ซึ่งมันก็ผมคิดว่าพวกนี้มันซ้ำๆอะครับคนอื่นทำเยอะมากนะครับผมก็ไม่อยากจะไปทำซ้ำกับคนอื่นนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ใช่คนที่เล่นเกมด้วยนะครับทีนี้ครับผมก็มาฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะเกมไหนเนาะเป็นเกมแรกสุดในชีวิตที่ผมเล่นครับ เพื่อนๆมีคำตอบในใจไหมครับว่าเกมแรกสุดที่เพื่อนๆเล่นคือเกมอะไรยังไงถ้าเพื่อนๆเล่นเกมไหนเป็นเกมแรกสุดในชีวิตก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนเล่นเกมไหนเป็นเกมแรกสุดนะครับส่วนตัวผมนะครับเกมแรกสุดที่เล่นนะครับนั่นคือเป็นเกมที่มันแถมมากับคอมพิวเตอร์สมัยก่อนนะครับเด็กสมัยใหม่นี่อาจจะไม่ทันนะครับคือตั้งแต่เป็น Windows 7 ขึ้นไปนี่อาจจะไม่มีแล้วครับเกมนี้มันอาจจะหายไปครับเกมแรกสุดที่ผมเล่นคือเกม Solitaire นั่นเองครับ Solitaire เป็นเกมไพ่ครับเป็นเกมการเรียงไพ่ครับเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาของมันก่อนละกันนะครับคือตอนนี้ของผมมันก็เป็น Windows 8 นะครับแล้วมันก็ไม่มีเกม Solitaire ในเครื่องแล้วครับแต่ก็น่าจะสามารถหาได้ทาง Google นะครับเนี่ยครับ Solitaire นะครับ เข้ามาดูก่อนนะครับโอ้มันก็มีหลายอันเลยนะครับแต่เท่าที่ผมลองกดดูนะครับรู้สึกว่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่านะ เอาอันนี้ไม่สวย นี่เกมนี้อันนี้จะใกล้เคียงกับที่ผมเคยเล่นในอดีตมากๆเลยนะครับเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูดีกว่านะครับว่าผมจะเอาชนะมันได้หรือเปล่านะครับมาครับอ๋อเดี๋ยวผมบอกถึงกติกาของการเล่นของมันก่อนนะครับกติกาการเล่นของมันนะครับคือเพื่อนๆต้องเรียงนะครับ King แหม่มแจ็ค10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไม่ใช่1ครับ8มันต้องเรียงมาอย่างนี้ครับเนี่ยครับดูเหมือนตัวนี้ครับ7กับ8อย่างเงี้ยครับเนี่ย7กับ8สีเดียวกันจะไม่สามารถลากมาต่อกันได้ครับเห็นไหมครับลากมาต่อกันไม่ได้แต่ถ้าเอา7คนละสีมาต่อกับ8มันจะต่อได้เห็นไหมครับทีนี้ครับเราต้องพยายามต่อให้มันครบเซตนะครับแล้วก็ลากขึ้นไปเก็บข้างบนทั้ง4ช่องนี้นะครับโดยมีตัวนี้ครับเราสามารถเปิดไพ่ปุ๊บมันจะมีเป็น3อันมันจะมีเป็น3นี่ไหมครับเนี่ยครับจะมี3ตัวนี้แล้วก็สามารถดึงตรงนี้ออกมาใช้ได้นะครับจะดึงออกมาใช้ดึงออกมาใช้แต่ถ้าสมมติ มันยังไม่มีตัวไหนใส่ได้แล้วก็เปิดใหม่ครับเห็นไหมครับสีตัวนี้ก็ยังไม่มีช่องไหนใส่ได้นี่ครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับคือต้องเล่นไปเรื่อยจนเคลียร์ให้หมดนะครับซึ่งผมได้ลองไปหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตมานะครับเขาบอกว่าเกม Solitaire เนี่ยไม่มีทางที่จะชนะได้แบบ 100% เลยนะครับคือว่าบางทีการที่เปิดออกมามันอาจจะไม่พอดีพอเจาะกับทำให้เราไม่สามารถได้ครบแถวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะครับลองเล่นกันดูดีกว่านะครับเอาเลยครับมาครับ6ต่อ7ครับ9ตัวนี้ไม่มีทางต่อครับเอาไปเปิดต่อครับ3ไม่มีครับ อ๋อลืมบอกครับไอ้4ช่องบนนี้นะครับคือเราจะต้องเรียงเอาตัวเลขขึ้นไปเรียงก่อนมานะครับผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้นะครับว่าตัวแรกสุดที่ต้องวางในแต่ละช่องเนี่ยต้องเป็น ace ก่อนหรือต้องเป็น king ก่อนนะครับไงเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนี่นะครับเห็นไหม10นี่สามารถลากมาต่อกับแจ็คสีแดงได้นะครับมันขอแค่เน้นสีครับตัวเลขอะไรไม่สนใจครับเอาสีอย่างเดียวเลยครับ พอนี้นะครับปึ๊บเอา9มาวางเห็นไหมครับทางซ้ายช่องนี้ว่างครับพอช่องนี้ว่างครับเดี๋ยวลองถ้าจะต้องเป็น king ที่มาวางนะผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวลองหาเจอ king สักตัวดีกว่านะครับ อ๋อนี่ครับแถวบนนี้ต้องเรียง ace ครับก็แสดงว่าต้องเรียง ace แล้วก็2 3 4 5 6 7 8 9มาถึง king เลยนะครับ นี่ครับตรงนี้ king เนี่ย king สามารถวางได้ครับอ๋อนี่สีเดียวกันผมลืมครับ ไปเรื่อยๆครับปั๊บ นี่6มาต่อ7ครับ5 ace เอาวางไว้ก่อนเนี่ยครับเราสามารถเอาคือตรงนี้มันก็จะมี4ตัวนะครับแล้วก็เอา ace วางไว้เลยครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาอันอื่นใส่ไปครับ ดูนะครับไม่มีครับ10วันนี้ก็ไม่มีทางไปครับอันนี้ก็จะวางหมดแล้วครับมันก็จะวนกลับมาเริ่มที่อันแรกสุดใหม่นะครับ ทีนี้ไม่มีครับ ไปไม่ได้ครับ3อะไรเนี่ยนี่ที่ไม่เท่าไหร่นี่ผมจะตายแล้วเหรอจะไม่รอดแล้วเหรอเนี่ยฮะ อะไรปั๊บ เฮ้ย ทำไม มันสั้นอย่างนี้อ่ะนี่ผมเล่นได้แค่นี้เองจริงเหรอเนี่ย นี่ผมไปต่อไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยเอาไหม เนี่ยครับเนี่ยถ้า2จะเอาขึ้นได้ก็ต้องเป็นเอทโพดำก่อนนะครับ อ๋อพูดผิดครับข้าวหลามตัดครับไม่ใช่โพดำอ๋อสับสนเรื่องไพ่ไปหมดแล้วครับผม4ไปต่อไม่ได้3อ๋อมันไม่ได้แล้วจริงๆครับเนี่ย10แน่ ทำไมชีวิตมันสั้นขนาดนี้ครับ7ต่อ6 9สรุปไม่ได้ครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่เสียเวลาครับเอาใหม่ เริ่มใหม่นะครับเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเกมเนี่ยมันไม่มีทางที่จะชนะ 100% นะครับบางทีไพ่ที่เราเปิดมามันอาจจะไม่สามารถทำให้เราสามารถเรียงลำดับได้นะครับซึ่งเขาว่าเกมเนี่ยเขามีการคิดค้นวิเคราะห์กันอย่างแบบลึกซึ้งเลยนะครับว่าทำยังไงก็ไม่มีทางชนะแบบ 100% นะครับต่อให้คุณวางแผนมาดีคิดมาดีมันก็ไม่สามารถทำได้ครับเดี๋ยวลองมาดูอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ปั๊บมานี่10มาต่อแจ็คตัวนี้ เนี่ยครับคิงแล้วก็ดึงออกไปวางเราจะได้เปิดตรงนี้อีกอันนึงนะครับนี่ อันนี้แจ็คมาต่อแมม2มา3ปั๊บอ๋อนี่ลืมไปผมเอ็ดผมวางทิ้งไว้ก่อนเลย เนี่ยดูครับพอเอ็ดวางขึ้นบนนี้แล้วใช่ไหมครับ2แล้วก็สามารถเอาขึ้นได้ปั๊บเห็นไหมครับ นี่ทีนี้เราก็ต้องพยายามเก็บขึ้นไปให้มันหมดนะครับมันจะได้ หมดครับ แต่บางครั้งนะครับบางทีเราก็ต้องเอาดึงตรงนี้ลงมาเพื่อให้เกมมันสามารถเดินต่อได้นะครับเดี๋ยวต้องลองดูครับผมพูดอย่างนี้บางทีถ้าคนไม่เคยเล่นอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่ยังไงเกมนี้มันไม่ได้หายากครับ Solitaire ค้นใน Google ได้เลยครับเนี่ย มันหาได้ง่ายๆครับอันนี้8 7 6นี่ครับ10 ต่อ 9โอ้ตานี้น่าจะไปได้สวยนะครับ นี่ครับ2อันนี้5ครับ4นี่โอ้ย3 2ว้าตานี้ไปได้สวยจริงๆครับ อันนี้2นี่เอาขึ้นเลยครับ ไปครับ ไปต่อไม่ได้แล้ว8ก็ไม่มี ไปต่อครับ5ไม่มีเปลี่ยนไม่มีเปลี่ยน มา4อ้าวทำไปทำมาชักอ๋อนี่ครับคิงเอาลงมาได้ครับ9ต่อ10นี่ครับแหม่มปั๊บ4ไม่มีครับเอาใหม่ครับวนกลับมาใหม่เนี่ยครับทำไม่ได้คือไม่ได้มันก็วนกลับมาใหม่เรื่อยๆครับจนกว่าเราจะสามารถหาล็อกลงให้มันได้นะครับ7เนี่ย7ก็ไม่ได้เงี้ยนะครับ3ก็ไม่ได้คือมันดึงได้แค่ตัวหน้าสุดตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับตัวอื่นไม่สามารถดึงเนี่ย8ได้ครับ คุ้นๆว่าเมื่อกี้มี7นะตรงไหนเดี๋ยวอ๋อนี่8นี่ครับปั๊บ6โอ้ย4ยังไม่ได้อ่ะวนกลับมาใหม่อีกเอ้า7อ๋อ7มันเป็นสีแดงมันเหมือนกับ8นะครับคือตอนนี้2อันนี้มันเป็นสีเดียวกันนะมันทำให้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ7นี่ครับ แต่ทีนี้10มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ ปั๊บ เนี่ยครับแหม่ผมติดอยู่เนี่ยไปไม่ได้8 4ไม่สามารถเอามาลงตรงไหนได้เลยครับเนี่ยถ้า4ออกมาได้นี่ผมจะได้คิงสีแดงตัวนี้ ผมต้องหาทางเอา4ออกมานะครับ5อย่าบอกนะว่าจะตันอีกแล้วครับ3 2ครึ่ง5เรียบร้อยครับตันอีกแล้วครับเห็นไหมครับ มันไม่ได้จริงๆครับคือเกมนี้ผมว่าเมื่อก่อนผมเล่นบ่อยนะผมก็ชนะตลอดนะครับทำไมเอ๊ะหรือว่ามือตกไงผมขอโอกาสอีกครั้งนะครับแก้ตัวเป็นครั้งที่3นะครับเอาใหม่นะครับเริ่มใหม่นะครับ โอเคเริ่มใหม่ครับเอาครับเริ่มใหม่ครับคราวนี้ผมจะตั้งใจทำให้ดีเลยนะครับอันนี้ครับ 4ต่อไม่มีที่ต่อแล้วไปครับ9มาต่อ10นี่ครับ 6โอ้ไม่มีโอ้ดำล้วนเลยครับตรงนี้9เอา5มาต่อ6เด้อเฮ้ยมาสักตัวสินี่9ครับ ทีนี้ไม่มีเอา8ต่อเลยครับ ไม่มีแจ็คอะไรข้ามต่อครับ7ไม่มีครับดำล้วนอีกแล้วทำไมออกแนวดำมาวันนี้7ต่อ8ครับมี6ต้อง6ต่อครับ2ต่อ3ไปได้สวยครับ8ต่อ4 2ป๊าบมาครับ ไม่มีครับ5นี่ครับอ๋อ นี่ได้สวยครับได้สวย แหม่มดำไม่มีครับ5ต่อ6แล้วก็นี่ครับ4ทีนี้คิงก็สามารถ ผมเอางี้ดีกว่าครับไม่เอานี่แหละเปิดปุ๊บ โอ้ ยากเลยเนี่ยกรณีที่มันเป็นแต้มแบบต่ำๆมากๆ2 2 2 2เงี้ยมันจะยากแล้วครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เอทมาวางตรงนี้เราจะไม่สามารถกำจัด2ทิ้งไปได้ครับ โอ้ยต้องลองดูก่อนครับปุ๊บ ชุบ โอ้เมื่อกี้นะผมน่าจะตัดสินใจผิดเนี่ยที่ลากคิงตรงนี้มาออกมาวางนะครับ อ๋อลองพยายามดูครับ8คิงไม่ได้แจ็คไม่ได้ ไม่ได้ครับผมไม่สามารถไปต่อได้ครับคือนี้มีปุ่ม undo แต่ผมจะพยายามไม่ใช้นะครับผมจะพยายามไม่ใช้ผมจะลองเล่นด้วยไม่ undo เลยครับไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็ตันอีกเช่นเคยครับ ไปต่อไม่ได้แล้วครับ บ้าจริงโอ้ แล้วก็เป็นครั้งที่3ครับที่ผมไม่สามารถทำได้ครับเอางี้ดีกว่าขอ5ครั้งครับ5ครั้งนะครับ5ครั้งต่อไปเป็นครั้งที่4นะครับลองดูครับครั้งที่4อาจจะได้ก็ได้นะครับเพราะว่า4มันคล้ายๆกับซีเพื่อนซีตัวแสบนะครับลองดูกันครับ นิวเกมปั๊บ นะเอาใหม่เอาใหม่คราวนี้ต้องตั้งใจให้ดีครับผมต้องคิดให้ดีครับคิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนจะเริ่มเดินแต่ละตัวนะครับ ปึ๊บ เพราะผมเชื่อว่าการวางแผนของเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราชนะหรือแพ้ได้เหมือนกันนะครับ คือมันอาจจะไม่ชนะ 100% แต่ผมว่ามันก็มีส่วนมากๆนะครับ ครับ5ต่อ4 9ไม่มีต่อไปครับปึ๊บ10ไม่ได้ แมมมานี่แมมแดงครับ8ไม่มีครับ เอ็ดไม่มีครับ แจ็คแดงก็ไม่มีครับ7นี่ครับต่อ8อันนี้6อ๋อเนี่ยมันมี2 6เอาหนึ่งไปครับ9 ว้า ไปต่อไม่ได้แล้วครับ5ก็ไม่ได้ครับเอาอันนี้ครับ4นี่ครับได้เอทมาครับป๊าบเอทดอกจิกครับ ปึ๊บ3แหม่มไม่มีครับ ทีนี้วนกลับมาใหม่ครับ นี่ครับ3ต่อ4 9โอ้9นี้หลายตัวครับไม่ได้ครับ9นี้ เอทวางไปเลยครับปั๊บ โอ้9อีกแล้วครับ ไม่ไงชีวิตนี่อยู่กับเลข9จริงๆนะครับเนี่ย4ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ8 8ครับ ไม่ได้อีกแล้วครับ เอาใหม่วนกลับมาใหม่มันต้องวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับพอวนมันก็อาจจะมีวนตัวใหม่ขึ้นมาคือจริงๆวนมันไม่เป็นตัวใหม่ครับแต่บางครั้งเราเล่นตัวอื่นไปแล้วมันมีตัวใหม่โผล่ขึ้นมาแทนที่แล้วก็สามารถไปต่อได้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ6ป๊าบ นี่ครับเปิดได้อีก1แถวครับว่างอีก1แถวถ้ามีคิงผมสามารถลากมาลงได้เลยครับ8ต่อไม่ได้ครับ5ไม่มีครับแหม่มไม่มีเอาวนกลับมาใหม่ทีครับ9ไม่ได้ครับ4นี่ครับ4 10ทำไมไม่เป็น10สีแดงครับได้ลงตรงนี้เอ็ดนี่ครับเอ็ดครบแล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะไปข้างหน้านิดนึงนะครับไม่ใช่ใกล้จะชนะนะครับ วนกลับมาใหม่อีกรอบครับ แล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ได้ครับ5สรุปว่าก็ไปไม่ได้อีกแล้วครับ ก็เป็นครั้งที่4แล้วนะครับผมไม่รู้ว่านักแคสเกมท่านอื่นนี่จะเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับเล่นแล้วก็ไม่ได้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 อย่างนี้นะครับ ต่อไปอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วครับครั้งที่5ครับคราวนี้ถ้าไม่ได้จริงๆก็ถือว่าผมอ่อนด้อยแล้วกันครับลองดูครับ ผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ2มา3ปั๊บ เอ็ดเอาขึ้นไปอันนี้2ขึ้นเลยตอนนี้รีบขึ้นเลยโอ้ อันนี้เคลียร์ได้เยอะครับ3โอเคครับเปิดได้ แจ็คแดงไม่มีที่ลงครับ10ไม่มีครับ7 4 3ผมพลาดจริงผมน่าจะเอา3ตัวนี้มาลงนะโอ้จะได้ลากคิงออกไปตรงนี้พลาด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  เนี่ยบางครั้งการที่เราใจร้อนเกินไปมันก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เอ็ด2ต่อ3ไปก่อน5 ไปได้นะครับเอทนี่ครับเอทอ๋อเอทได้ครบแล้วครับ4ตัว นี้ถ้ามี2นะครับลากขึ้นได้เลยครับ3ขึ้นเลยครับคิงผมสามารถออกได้ปั๊บเรียบร้อย4มาลงครับ8ตัวนี้ไปต่อไม่ได้นะครับเอามาไม่เปิดไม่เปิดไม่ นี่ครับ มันไม่ยากเลยครับเราแค่ต้องทำใหม่เรื่อยๆครับต้องเปิดวนกลับมาใหม่เรื่อยๆแค่นั้นแหละครับ ไม่มีทางไปต่อแล้ว3อ๋อตัวนี้3นี่ครับ เนี่ยมันค่อนข้างฟรีตรงนี้ผมชอบเกมนี้ตรงนี้แหละครับมันใช้สมองพอสมควรเลยนะครับ แต่นี่ขนาดใช้สมองนะครับนี่ ตาที่4นะครับเอ้ยไม่ใช่ตาที่5นะครับ <laughs> ก็ยัง มีแววว่าจะไม่ชนะอีกแล้วครับ ทำไมไม่มีมัน10ไม่สีดำ อ๋อนี่ขึ้นไปภาพเพื่อจะ ไม่มีทางไปต่อเอา4ปั๊บ ไม่ได้ครับ ไม่ได้9โอ้ไปต่อไม่ได้ครับทำไมครับ ไม่ได้เลย ไปไหนไม่ได้เลยสุดท้ายก็แปลวแววเหมือนเดิมครับไม่ได้อีกแล้วครับ เอาครับเริ่มเกมใหม่นะครับ นี่เอ็ดขึ้นเลยครับ เอ็ดขึ้นข้างบนนะครับไม่ใช่ว่าผมเป็นเอ็ดขึ้นอย่างนี้นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมสบายดีอยู่นะครับ นะครับลาก2มาปั๊บ9โอ้ยปั๊บปั๊บ ตานี้ไปได้สวยครับครั้งสุดท้ายของผมนี้อาจจะชนะก็ได้นะครับ ผมต้องคิดช้าๆครับอย่าถ้าเกิดคุณรีบมากมันก็จะพลาดเหมือนหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับ ให้มันตันจริงๆแล้วค่อยเปิดใหม่อย่างเงี้ยครับถ้ารีบเปิดมันจะพลาดได้อย่างแน่นอนนะครับ ไปต่อครับ คิงเนี่ยตรงเนี้ยครับถ้าเกิดคุณเอาคิงดำ2ตัวไว้ด้วยกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะลำบากครับผมว่าเอาหาคิงสีแดงดีกว่าอย่าเพิ่งรีบครับไปต่อก่อนครับ อันนี้2ลากไปเลยเอาแบบก็ดำไม่ได้ครับ8ไม่มีครับเดี๋ยววนกลับมาใหม่ครับ ไม่มีทางไปได้แล้วเอ็ดนี่ครับ แล้วก็วนกันอยู่เนี่ยแหละครับนี่3ขึ้นไปเลยครับ3ขึ้นไปเลยครับนั่นแหละ ทีนี้10นี่ครับ9ไปได้สวยครับทีนี้ก็วางได้ละ3เอาขึ้นไปเลยครับ 7ไม่ได้ครับ เปิดใหม่ปั๊บ4ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปเลยครับ มาไปต่อไม่ได้ไป4ขึ้นไปเลยครับ จากแดงโอ้ยไม่มีทางลง8คือเอาขึ้นยังขึ้นไม่ได้ครับ7ไม่ได้อีกแล้วครับ นี่ผมครั้งที่5แล้วมันก็ยังไม่ผ่านอีกครับ ยังไงก็ไม่ได้จริงๆอะครับ <sighs> ผมไม่ย่อท้อครับ ผมจะไปต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไปไม่ถึงไหนเลยครับเนี่ยแป๊บเดียวตายเลย อะไรแป๊บเดียวตายเลยโอ้เอาใหม่ โอ้ไม่ได้อีกแล้ว เอาใหม่ครับ โอ้ไม่ได้อีกแล้วไปต่อครับ เอาใหม่อีกรอบ โอ้ยไม่ได้อีกแล้ว ก็สรุปว่า <laughs> มันไม่ได้จริงๆครับ นี่ผมเล่นมาเกือบ10รอบแล้วนะครับ มันก็ยังไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับ ยังไงเกมนี้ถ้าใครเคยเล่นนะครับ แล้วไม่ได้เล่นนานแล้วกลับไปลองเล่นใหม่ดูนะครับ อาจจะทำไม่ได้เหมือนผมก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ เข้าไปใน Google นะครับ แล้วพิมพ์หาคำว่า Solitaire นะครับ Solitaire นะครับ Solitaire นะครับ มันมีหลายอันเลยครับ ทั้งของ Google เองก็มี แล้วก็มีเนี่ยครับ มีหลายๆอย่างเลยครับ อันนี้ของ Google นี่เลือกง่ายเลือกยากได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ แต่ที่ผมเล่นก็จะหน้าตาเหมือนอันที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วมันก็ ไม่สามารถทำได้ครับ คือมันอาจจะไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมไปแอบฝึกมาใหม่ก่อนดีกว่านะครับ ถ้าผมเล่นได้เดี๋ยวผมจะมาเล่น Solitaire EP 2 ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับหรือว่านี่จะเป็นสาย cast ที่ถนัดของผมนะครับ สาย cast กากนะครับ คือเล่นยังไงก็ไม่ชนะประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ยังไงต้องรอดูเกมอื่นๆนะครับ ว่าผมจะเล่นแล้วจะเป็นอย่างนี้อีกหรือเปล่านะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่องป๊ะป๋าด้วยนะครับ แล้วก็อีก2ช่องของผมนะครับ เจ้าจันทากับ 55 Infinity นะครับ เพราะว่าทั้ง3ช่องของผมนี่ก็มีแต่วิดีโอที่จะมอบความสุขความสนุกและสาระให้กับเพื่อนๆ ลงแทบจะทุกวันเลยนะครับ ยังไงก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมมา cast เกมไหนอีกก็คอมเมนต์บอกผมเลยนะครับ ขอไม่เอาพวก GTA Minecraft หรืออะไรที่เขาเล่นกันเยอะๆนะครับ ขอเกมแบบที่มันแปลกๆ หรือว่าไม่ค่อยมีคนเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเน้นเอาเป็นตลกก็ยิ่งดีนะครับ ยังไงในการ cast เกมแรกสุดของผมนี่ก็ fail ครับ กากจริงๆเลย ยังไงก็รอดูวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับ ผมลงคลิปวิดีโอทุกวันที่ 5 10 15อย่างเงี้ยครับ ทุก 5 วันไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องแคสเกมหน้าใหม่ป๊ะป๋าครับ สวัสดีครับ